สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรและพี่น้องทุกสาขาอาชีพนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะ มาปลูกอ้อยนะคะ ปลูกอ้อยพื้นที่แปลงเจ็ดไร่สองงานนะคะมื้อนี้มาเจอกับรถตัดค่ะพี่น้อง รถกำลังตัดอ้อยข้างๆข้างๆไร่ของเฮานี่แหละเนาะค่ะ อ่า รถตัดอ้อยของเสี่ยหนูนะคะ ตัดอยู่ข้างๆกันค่ะ ดังวึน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 อยู่ค่ะพี่น้อง ดังแฮงกว่ารถไถหลายอ่ามาเติมปุ๋ยจักหน่อยเนาะค่ะ เติมปุ๋ยก่อนเด้อ ปุ๋ยบ่ยังบ่เต็มถังเนาะค่ะ อ่าพอแล้วเนาะค่ะ
แค่เนี้ย
อ่า เราจะไปลุยกันเลยเด้อ เบิ่งพนักงานยัดอ้อยเด้อค่ะพี่น้องอย่างว่องไวเลยค่ะ พนักงานยัดอ้อยมืออาชีพนะคะ ปลูกอ้อยนำกันมาหลายปีแล้วนะคะ ทีมงานคุณภาพนะคะ อ่า ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ยาวไปยาวไปเนาะ เรื่อยๆจ้า วันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาถ่ายทำบนรถไถนะคะ อันมานั่งเคียงเพิ่นเทิงรถไถนะ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ การปลูกอ้อยเนาะ ปลูกระยะห่าง อ่า ร้อยห้าสิบนะคะ ตามที่โรงงานน้ำตาลกำหนดเนาะ เพราะว่าต้องเอารถตัดนะคะพี่น้อง รถตัดจะเข้าช่องได้พอดีเนาะค่ะ ระยะห่างร้อยห้าสิบเด้อ แล้วก็รถไถน้อยก็สิเข้าได้พอดีเนาะค่ะ อ่า ทีมงานก็เร่งใหญ่เลยค่ะ ยัดเอายัดเอาเลยเนาะ คนข้างหลังก็คอยถมเนาะค่ะ คอยถมหัวงาน คอยถมตรงที่ อ่า ดินบ่เสมอเนาะ อ้อยถมได้บ่ดีเนาะค่ะ สิมีคนคอยถมคนหนึ่งเนาะ แปลงนี้ดินเหนียวมากเลยนะคะพี่น้อง ดินยังบ่แห้งเลย ดินยังแฉะยังเปียกอยู่เนาะค่ะ ค่อนข้างจะปลูกยากนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่าดินเหนียวน่ะจะติดรถ จะติด อ่า ตู้ปลูกเนาะค่ะ ต้องเคลียร์ออกตลอดเวลาเลยเนาะค่ะ
คุยหน้ารถคุยหน้ารถ
อ่า แปลงนี้ดินเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ดินเหนียวหมายถึงว่าดินยังเปียกยังแฉะอยู่เนาะค่ะ อ่า หน้าดินแห้งแต่ว่าพอไถขึ้นมาดินสิเหนียวเนาะค่ะ ทำให้ติด ติดตู้ปลูกเนาะค่ะ ต้องคอยแคะออกตลอดเวลาเลยเนาะค่ะ อ่า ถ้าบ่แคะออกตู้ปลูกก็ทำงานบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ คือต้องมีคนคอยแคะออกเนาะค่ะ ดินเหนียวไปเกาะ เกาะที่ตู้ปลูกเนาะค่ะ ต้องแคะไปเรื่อยๆค่ะ